สาวกกอกเดี๋ยวเราไปดูเพราะว่าจินตลาร้องด้วยสามเพลงหลังจะเป็นน้ำตาผมย้อยสาวกกอกแล้วก็เต่างอยเดี๋ยวดูว่าป้าแตนไหวไหมยังไงเดี๋ยวดูตรงนี้แต่เต่างอยโอเคก็จะมีลุงพลป้าอ่าจินตลา featuring กันพี่อุ๊บป้าแตนครูชาไทยน้องๆก็จะเป็นหางเครื่องให้เตรียมพร้อมเลยค่ะและหลังจากนั้นไปก็พอเพลงสุดท้ายเต่างอยเสร็จพี่จินก็จะไปวิ่งรอบไปงานใหม่ของเขาก็เวทีเป็นของเราก็เปิดตัวด้วยเจมส์จิแอนเดอร์เบลน้ำเหลืองไหลแล้วก็ลุงพล
ครับ ครับ ที่บางเทียนใช่ไหม
เบาๆ อ่ะไม่ใช่ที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 ่สามโคก
ลงเกลือ
โรงโรงเกลือเวทีเดียว
ครับ
หนึ่งชั่วโมงเต็มใช่ไหม
กับพี่จิน หนึ่งชั่วโมง
เวทีของเราเป็นหนึ่งชั่วโมง
ก็ลุงพลได้กี่เพลงครับวันนี้ เพราะว่าน้องน้อยไม่เป็นไรถือว่าโอเคได้พักผ่อนกี่เพลงได้กี่เพลงวันนี้ได้กี่เพลงคิดว่า
ก็ครับก็ได้ ก็เอา
อยู่ที่แฟนคลับถ้าเกิดแฟนคลับเรียกร้องลุงพลขออีกเพิ่มอีกครึ่งเพลงโอเคไหมให้ไหม
ก็เอา ครับ ครับ ได้ได้ได้
ครึ่งเพลงนะ
ได้ครับ
ได
เพลงนี้คือร้องให้จบใช่ไหมครับผม
้
เพลงก็ได้
<laughs> ไม่เวทีเป็นของเราหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ได้ได้ก็
เวทีนั้นเป็นของเราหนึ่งชั่วโมง
ก็สนุกสนานเน้นเพลงสนุกสนานพอเสร็จแล้วต้องรีบเลยต้องบอกแฟนคลับว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปมากเพราะว่าต้องทำเวลาเพราะว่าเราจะต้องไปอีกงานหนึ่งที่ร้านลาบเป็ดอุบลในตำนานอีสานบางขุนเทียนเรียบทะเลขยับไปได้เลยอาหารอร่อยลาบเป็ดนี่ขึ้นชื่อลือชามากโอ้ยเอาอะไรมาแยกก็ไม่ยอมวันนี้จัดเต็มเลยศิลปินดาราครบครันจริงๆมีสามงานแต่กลัวไม่ไหวพี่บอกพี่ไม่ไหวป้าแตนแต่ป้าแตนบอกหนูไหวป้าแตนแกแกชอบอ่ะชอบทำงานอ่ะมันได้เงินอยู่แล้วใช่ไหมบอกเอาเบาๆดีกว่าเพราะรักษาสุขภาพวิ่งรอบมันไม่ไหวนะเดี๋ยวมันจะมันจะแย่เสียก่อนเงินเมื่อไหร่เราก็หาได้สุขภาพกายสุขภาพใจมันลุ้นด้วยดาราทุกคนเป็นแบบพี่อ่ะลุ้นทุกคนว่ารถจะติดจะไปทันงานไหมนะครับอนุพลพูดบ้างสิคะให้ให้พี่พูดคนเดียว
ครับ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ ยังไงก็อ่ะยังไงก็ฝากติดตามอนุพลบอกว่า
ลุงพล
ยังไงฝากติดตามผลงานวันนี้
ลุงพลพยักพยักหน้า
ก็อย่าลืมนะครับ ไป ร่วมงานเย็นนี้นะครับ ซึ่ง คิดว่าน่าจะ มีคนไปให้กำลังใจคุณอุ๊บเยอะครับ เพราะว่าคุณอุ๊บก็เป็นคนดังของ ของ ของเมืองไทยเรานะครับ
ครับ
ก็เป็นนักปั้นมือทองก็ เชื่อว่า ดารานักแสดงที่พาไปวันนี้น่าจะ สามารถ จะทำให้คนดูประทับใจได้ในงานนี้นะครับ
ครับ
ก็ฝากไปให้กำลังใจด้วยนะครับ
ครับเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะเอ่อแถวแถวโรงเกลือนะปทุมธานีกรุงเทพมหานครนะเข้าไปชมคอนเสิร์ตได้นะครับ นะฮะฝากติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวลุงพลได้ทานข้าวต่อนะฮะโอเคครับขอบคุณครับ
ป้าแตนออกมายังกินข้าวนะ
ป้าแตนกินข้าวครับป้าแตน